ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวพาไปดูอานิสงส์จากการทำความดีของสามีภรรยาผู้พิการชาวจังหวัดอ่างทองค่ะก่อนหน้านี้นะคะเปิดให้บริการซักเสื้อผ้าสีดำฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่งผลให้ตอนนี้นะคะร้านค้าของเขาเนี่ยขายดีมากแล้วก็มีประชาชนแห่ไปใช้บริการจำนวนมากส่วนลูกชายยังได้เป็นนักกีฬาทีมชาติอีกด้วยนะคะ พิการเพียงกายแต่หัวใจไม่พิการแถมยังสู้ชีวิตสุดๆเลยนะคะต้องยกนิ้วให้เลยสำหรับสองสามีภรรยาเจ้าของร้านซักรีดในตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับ
นายทวรักษ์มณีโชติสามีอายุ 41 ปีพิการขาซ้ายต้องใส่ขาเทียมค่ะส่วนนางรุ่งรัตน์ภรรยาอายุ 40 ปีประสบอุบัติเหตุจนขาพิการทั้งสองข้างต้องนั่งรถวีลแชร์ตลอดชีวิตแต่ทั้งคู่ไม่เคยย่อท้อค่ะช่วยกันทำมาหากินด้วยการเปิดร้านซักอบรีดเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียวมานานนับ 11 ปีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้การทำมาหากินก็ค่อนข้างลุ่มๆดอนๆลูกค้าไม่ค่อยเยอะค่ะแต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมกันทำความดีนะคะด้วยการให้บริการรับซักผ้าสีดำให้ประชาชนฟรีเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้มีลูกค้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นแถมลูกชายค่ะยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาปัญจกีฬาทีมชาติไทยสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับครอบครัวเป็นล้นพ้นเลยค่ะ
ก่อนก็ตอนที่เราสู้ชีวิตกันมาใหม่ๆก็ค่อนข้างที่จะขัดสนลำบากนิดนึงแต่พอช่วงหลังๆนี้ พอเราได้ทำถวายในหลวงท่านเป็นพระราชกุศลให้กับท่าน ลูกค้าที่รู้ข่าวมาก็เริ่มทยอยเอาผ้ามาซักกับเราและทีนี้ก็ เป็นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราก็ ท่านก็ได้ ดลบันดาลให้เราได้ มีลูกค้าขึ้นมาเยอะๆจนเราดีขึ้นมาจนทุกวันนี้และก็ส่งผลจนถึงลูกชาย ให้ได้รับใช้ชาติ ในนามของปัญจกีฬาแห่งชาติครับผมขอบคุณครับ
และต้องบอกเลยนะคะว่าผลจากการทำความดีทำให้สองสามีเจ้าของร้านซักรีดในจังหวัดอ่างทองตั้งใจจะร่วมกันทำความดีถ่ายทอดไปถึงลูกชายให้เป็นคนดีของสังคมเช่นเดียวกันด้วยค่ะ
แหมน่าชื่นชมนะครับลูกชายนี่ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยสำหรับ
ค่ะ ปัญจกีฬา
กีฬาปัญจกีฬาซึ่งมันแข่งขันกัน5อย่างคุณผู้ชมในปัจจุบัน
ใช่ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ
ในระดับโอลิมปิกเขาเปลี่ยนกฎแล้วไปแข่งขันกัน5อย่างก็มีฟันดาบยิงปืนขี่ม้าวิ่งแล้วก็มีว่ายน้ำนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ